สวัสดีครับพบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับ อี พี นี้เราบอก เอฟ ซี ทุกท่านไปเลยนะครับว่าไม่มีค่าส่งนั่นหมายความว่า อี พี นี้ส่งฟรีทุกกรณีนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เราอยากจะมามอบความสุขให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโดยการันตีการไม่มีค่าส่งนะครับคือส่งฟรีไปเลยครับเช้านี้เราเปิดกันด้วยเกาะเกร็ดนะครับต้นนี้เลยนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านไปเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะส่งฟรีนะครับหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับและต้นนี้นะครับมีชื่อว่านะครับลูกไม้นะครับเป็นลูกของเพชรสุวรรณโชตินะครับสวยมากๆเลยนะครับเราแบ่ง เอฟ ซี ทุกท่านเช่นกันนะครับหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีต้นใหญ่มากนะครับเช้านี้ไม่มีต้นเล็กๆนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับและต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรราชานี่ฮาร์ปเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับเพชรราชาต้นนี้เอาไปเลยครับในราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนี่นะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี พิเศษจริงๆนะครับต้นนี้ใครยังไม่มีหนุมานประสานกายนะครับนี่สวยมากเลยนะครับหนุมานประสานกายต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ หนุมานประสานกายต้นนี้ไม้แยกหน่อนะครับสวยมากเลยนะครับใครอยากได้นะครับให้ไปเลยครับในราคาสองร้อยบาทนะครับขอค่าแยกหน่อห้าสิบบาทนะครับ <laughs> เป็นสองร้อยบาทนะครับก็ให้ไปเลยนะครับหนุมานประสานกายต้นนี้สองร้อยบาทส่งฟรีนะครับ สวยมากๆเลยนะครับเช้าวันนี้เดี๋ยวเราพาไปชมบอนสีสวยๆกันในราคาแบ่งปันต่อเลยครับและบอนสีต้นต่อไปนะครับมีชื่อว่านารีบูรพาหน้าสวยมากเลยนะครับต้นนี้นะครับเราให้ทุกๆท่านในราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีเช่นกันนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่และต้นนี้มีชื่อว่ามนต์สวรรค์นี่ สวยจริงๆเลยนะครับมนต์สวรรค์ต้นนี้เอาไปเลยครับเจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาทส่งฟรีไปเลยนะครับต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับและต้นนี้ก็เป็นสักกานิมิตนะครับนี่สักกานิมิตห้าสิบบาทนะครับ สวยมากๆเลยนะครับและต้นนี้คือณเมืองนนท์แผลงนะครับหน้าสวยอมชมพูนะครับใครสนใจอยากได้นะเมืองนนท์แผลงต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับนี่เห็นไหมฮะ สวยมากเลยนะครับ แบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับณเมืองนนท์แผลงหน้าสวยนะครับก็ทักแล้วก็บอกชื่อกันได้เลยนะครับและต้นนี้มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองต้นนี้ก็จะเป็นหน้า standard หน้าแบบหน้าศิลาหุ้มทองเลยนะครับก็แบ่งอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะครับนี่ใครรับไปหลายๆต้นนี่ผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆเลยนะครับและต้นนี้มีชื่อว่าเทพเทวาสวยมากเลยนะครับเทพเทวาใครยังไม่มีก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับแบ่งอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ และต้นนี้เป็นลูกนะครับ ราชาวดีใบกลมโอ้ยกลมกิ๊กเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยอนาคตไกลมากเลยนะครับลูกไม้ราชาวดีผสมเจ้าวังนะครับนี่เป็นลูกไม้นะครับใบกลมนะครับใครสนใจเอาไปในราคาพิเศษนะครับหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับสวยมากเลยนะครับนี่ และแดงแดงแป๊ดแป๊ดต้นนี้นะครับนี่สวยมากเลยอันนี้เป็นเอ่อเป็นเศษเป็นเศษใบไม้นะครับนี่เอาออกก็สวยได้นะครับเหมือนเดิม นี่นะครับใครชอบลูกไม้เปิดๆแบบนี้แดงๆแป๊ดๆเลยนะครับเอาไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับนี่ และต้นนี้มีชื่อว่าพระธาตุวายโยนะครับนี่ของเขาก็ ไม่ด่างนะครับก็ขายในราคาลุ้นด่างแล้วกันนะครับพระธาตุวายโยต้นนี้เอาไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ และต้นนี้มีนามว่าซับพูนผลนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับต้นใหญ่มากๆด้วยนะครับซับพูนผลต้นนี้ใครสนใจอยากได้นะครับผมแบ่งอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับและต้นนี้มีชื่อว่าณเมืองนนท์นะครับนี่ต้นไม้ต้นนี้ไซส์ใหญ่ครับใครอยากได้เอาไปผ่าเอาไปเลยนะครับนี่ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ณเมืองนนท์นะครับหน้าก็มีโอกาสที่จะสวยในอนาคตเช่นกันยิ่งโตก็ยิ่งสวยขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นต้นใหญ่แล้วไม่ใช่ baby แล้วนะครับแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับส่งต้นนี้มีชื่อว่านางพญานะครับใครอยากได้นางพญาเอาไปในราคานะครับหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับนี่เราส่งฟรีให้เลย
และฟรีนะครับ
อี พี นี้นะครับนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบอนสีต้นต่อไปกันดีกว่านะครับหัวบอนสีนะครับที่เราได้แบ่ง
นี่เป็น
เอฟ ซี ไปหลายๆ อี พี แล้วนะครับและ อี พี นี้ก็ยังแบ่งอยู่นะครับสี่หัวหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับรีบทักกันเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวหมดอีกนะครับก็มีทั้งบอนสีลูกไม้บอนมีชื่อปะปนกันไปนะครับมันเยอะมากๆเลยนะครับผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเอาไปลุ้นเอาไปลองผ่าดูก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่อย่างเงี้ยเขาเรียกหนึ่งหัวนะครับนี่แล้วก็ไม่หักออกนะครับเห็นไหมบางบางท่านก็จะได้ไปแบบนี้นะหัวใหญ่ๆบึ้มๆแบบนี้เลยนะครับสี่หัวหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีรีบทักกันเข้ามาเลยนะครับพิเศษนะครับเราก็ยังแบ่งเมล็ดบอนสีนะครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปแม่ให้นะครับเป็นฟ้าประทานพรถือฝักสวยมากๆเลยนะครับเป็นกึ่งใบพัดแล้วก็ใบกลมทรงต่ำคอมแพคนะครับและก็เกสรพ่อเป็นเจ้าปอแก้วแล้วก็มณีล้อมเพชรนะครับเราแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีสามสิบเมล็ดบวกๆนั่นหมายถึงว่าบาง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 ซองก็สามสิบห้า
และ
สามสิบหก สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบ่งให้เกินเกินไปเผื่อเอ่อเอาไปเพาะกันสนุกสนุกนะครับต้องรีบทักกันเข้ามาเลยนะครับเราแบ่งเพียงแค่ ยี่สิบ ชุดเท่านั้นเองนะครับ นี่จัดให้ไปเลยนะครับ สามสิบ เมล็ดบวกสองร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีครับ และบอนสีต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้มีนามว่าเพชรมณฑลว้าวนะครับ กระดูกสีดำนะครับ เป็นบอนที่สวยทรงพลังนะครับดุดันมากนะครับนี่เพชรมณฑลต้นนี้นะครับ ผมแบ่งอยู่ที่ราคา แปดสิบ บาทนะครับ นี่ส่งฟรีนะครับ อี พี นี้นะครับ ใครสนใจรีบทักกันเข้ามาเลยนะครับ และต้นนี้เป็นบอนใบกลมตับเดือนนะครับ ชื่อว่าเดือนมกราคมนะครับนี่ สวยมากๆเลยนะครับ ใครอยากได้เดือนมกราคมทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นบอนใบกลมสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้เอาไปในราคา แปดสิบ บาทนะครับ เดือนมกราคมนะครับ และต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพระนครนะครับ นี่เพชรพระนครต้นนี้เอาไปในราคานะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ นี่สวยมากๆเลยนะครับ เพชรพระนครนะครับ นี่เป็นลูกของพัทยานะครับสวยมากๆ เป็นทรงคอมแพคสวยเลยนะครับ ใครสนใจอยากได้ลูกไม้ต้นนี้เอาไปในราคา แปดสิบ บาทนะครับ และบอนสีต้นนี้นะครับ มีชื่อว่าพรเจ้าสัวหน้าเทพมากๆเลยนะครับ ใครสนใจเอาไปในราคานะครับ สามร้อย บาทส่งฟรีนะครับ พรเจ้าสัวต้นนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ถ้าหน้าอย่างนี้นี่โหเขาซื้อขายกัน ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับนี่ และต้นนี้มีชื่อว่ารัศมีเงินนะครับ นี่สวยมากเลย รัศมีเงินใครอยากได้เอาไปในราคา ห้าสิบ บาทนะครับ นี่ อี พี นี้ส่งฟรีนะครับ ใครสนใจต้องรีบเลยนะครับ รับเกินสองต้นนี้รับรองคุ้มอย่างแน่นอนเลยนะครับ ต้นนี้ก็มีชื่อว่าเทพอักษราบอนกาบนะครับ สวยมากเลยนะครับ เอาไปในราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ช่วงนี้บอนสีนะครับ ก็สามารถเก็บได้ทุกบ้านแล้วนะครับ นี่เราก็เริ่มสะสมกันนะครับ แล้วก็มีลูกไม้หน้าตาสวยๆอย่างนี้นะครับ นี้เดี๋ยวเราจะมาแบ่งกันใน อี พี ต่อๆไปอย่างแน่นอนนะครับ ใครสนใจสามารถติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีบอนสีสวยๆลูกไม้นะครับ นี่ให้กับ เอ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ เอาไปเลี้ยงกันนะครับ และลูกไม้กล่องสุ่มนะครับสามต้น หนึ่งร้อย บาทส่งฟรียังอยู่นะครับ นี่หน้าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจสวนคุณกวางหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่เราขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ด้วยเพราะเราจะมีบอนสีสวยๆมาให้ทุกๆคนได้ชมแล้วก็แบ่งปันกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ